สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป .สี่ ที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้วิชาทัศนศิลป์ก็กลับมาพบกับคุณครูแคนอีกแล้วเช่นเคย โดยวันนี้เราจะขึ้นหน่วยการเรียนรู้ใหม่นะครับ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ สาม ชื่อหน่วยว่าสนุกกับงานพิมพ์ โดยเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือแม่พิมพ์ธรรมชาติ การพิมพ์ภาพและประเภทของแม่พิมพ์นั่นเอง ก่อนอื่นให้นักเรียนนำหนังสือศิลปะ ป .สี่ ขึ้นมาดูควบคู่กับวิดีโอของครูด้วย จะได้เกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับโอเค พร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยครับผม อ่ะเดี๋ยวคุณครูถามนักเรียนก่อนนะครับคำว่าแม่พิมพ์คืออะไร ในความคิดของนักเรียน อ่ะแม่พิมพ์นะครับ เราจะแบ่งออกได้เป็นสองประเภท นั่นคือหนึ่งแม่พิมพ์จากธรรมชาติ สองคือแม่พิมพ์ที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันว่าแม่พิมพ์การพิมพ์ภาพคืออะไร การพิมพ์ภาพคืออะไรนะครับอ่ะเรามาดูพร้อมกันเลย การพิมพ์ภาพคือการประทับรอยของแม่พิมพ์ลงไป บนพื้นที่ราบ ซึ่งทำได้หลายวิธี เช่น กด ถู หรือการฝนนะครับอ่านี่ก็คือความหมายของการพิมพ์ภาพนะครับ ซึ่งงานพิมพ์ภาพจะต้องใช้แม่พิมพ์เสมอ จำประโยคนี้ไว้ดีนะครับ งานพิมพ์ภาพจะต้องใช้แม่พิมพ์เสมออ่ะอย่างตัวอย่างในภาพนี้เห็นไหมครับ อ่าเห็นแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูต่อไปเลย คราวนี้นะครับมาดูตามหัวข้อของเราก็คือแม่พิมพ์ธรรมชาตินะครับ เรามาดูว่าอะไรที่สามารถทำเป็นแม่พิมพ์ได้บ้างจากธรรมชาตินะครับหนึ่งคือใบไม้ สองมือและนิ้ว สามดอกไม้ สี่สัตว์ ห้าอุกกาบาตนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันใช้ในการเป็นแม่พิมพ์ได้อย่างไรนะครับอ่ะมาดูอุกกาบาตบางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะคุณครูแคนอุกกาบาตเนี่ยมันเป็นแม่พิมพ์ได้ด้วยหรอนะครับอ่ะดูอย่างตัวอย่างในภาพนะครับ อันนี้ก็คือเป็นร่องรอยของ อุกกาบาตที่พุ่งออกมาอ่ะที่พุ่งเข้ามาจากนอกโลกเนี่ยนะครับ ลงมาตกกระทบกับพื้น จนเกิดเป็นหลุมยักษ์ขนาดใหญ่นะครับ นี่แหละก็คือเป็นร่องรอยจากอุกกาบาตถือว่าอุกกาบาตเป็นแม่พิมพ์ทำให้เกิดรอยแบบนี้นะครับอ่ะเข้าใจเนาะนะครับบางคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะคุณครูแคนแล้วมันตกลงมาได้ยังไง อันนี้นักเรียนก็ต้องนู่นเลยนะครับ กลับไปดูที่วิชาวิทยาศาสตร์นะครับ ในเรื่องดาราศาสตร์เนาะเราก็จะรู้ว่าอุกกาบาตเวลามันพุ่งลงมาจากข้างนอกโลกเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วมันถึงมาสร้างร่องรอยแบบนี้ได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นแม่พิมพ์ทางธรรมชาติที่ใหญ่มากนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ถ้าครูจะไม่ผิดน่าจะเป็นรัฐอาริโซนานะครับ ก็ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเนาะ อ่าชื่อหลุมอะไรครูจำไม่ได้นะครับ ต่อไปนะครับก็คือแม่พิมพ์ที่เกิดจากรอยของสัตว์ต่างๆที่สร้างไว้นะครับ อย่างพี่บิ๊กเบิ้มสองตัวนี้นะครับ ในสมัยเมื่อ เจ็ดสิบ กว่าล้านปีก่อนเนี่ยก็จะมีไดโนเสาร์ใช่ไหมครับอ่าบางทีก็ ยุคปัจจุบันเราก็จะเห็นร่องรอยเท้าไดโนเสาร์ที่เป็นซากฟอสซิลเนาะหรือว่าเป็นโครงกระดูกหรือว่าเป็นรอยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับมันก็จะทิ้งร่องรอยเป็นแม่พิมพ์ไว้อ่าเหมือนเราเดินตามหาดทรายถ้าใครเคยไปทะเลใช่ไหมครับเราเดิน อ่าเวลาที่เราเดินบนทรายเนี่ยเราเหยียบทรายไปมันก็จะเป็นรอยเท้าของเราอ่านั่นแหละก็คือเกิดเป็นแม่พิมพ์แล้วนะครับเป็นภาพพิมพ์เป็นรอยเท้าอืมเหมือนเวลาใครเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเลี้ยงไก่เนาะเวลาที่ฝนตกใช่ไหมครับหน้านี้ฝนตกเลยเวลามันเดินย่ำเข้าไปในบ้านเนี่ยก็จะเกิดเป็นรอยเท้าอ่านั่นก็ถือว่าเป็นแม่พิมพ์ทางธรรมชาติเช่นเดียวกันเหมือนกับมือกับนิ้วของเราก็เป็นแม่พิมพ์ทางธรรมชาตินะครับอ่าคราวนี้นะครับมาดู อ่าภาพพิมพ์ที่เกิดจากอ่าแม่พิมพ์ที่เกิดจากอ่ามือและนิ้วมือของเรานะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นธรรมชาตินะเพราะว่ามือกับนิ้วมือของเราก็คือตัวเราตัวเราก็เกิดจากธรรมชาติใช่ไหมครับไม่ได้มีหุ่นยนต์หรือไม่ได้มีเอเลี่ยนที่ไหนมาสร้างมนุษย์นะครับซึ่งในภาพเนี่ยครับก็เป็นอ่าก็เรียกว่าภาพฝาผนังอ่าเป็นของโบราณเลยอาจจะน่ากลัวหน่อยนะครับก็คือเขาใช้เป็นอ่าสีต่างๆเนี่ยในการแปะลงไปบนผนังถ้ำอ่านี่ก็คือยุคเป็นยุคมนุษย์ยุคหินมนุษย์ถ้ำไปเลยนะครับสมัยก่อนนู่นเลยอ่าเขาก็เริ่มมีการใช้ อาจจะอาจจะเป็นเลือดสัตว์เนาะหรือว่าเป็นสีจากผลไม้สีจากผักอะไรต่างๆเนี่ยเอามาปะนะครับบนฝาผนังถ้ำอ่าก็จะเป็นรูปภาพตามนี้เลยนะครับอ่ะต่อไปนะครับมาดูแม่พิมพ์ที่มนุษย์สร้างขึ้นกันบ้างมีอะไรกันบ้างนะครับอย่างที่นักเรียนน่าจะพบเห็นมากที่สุดนะครับแล้วก็บ่อยที่สุดก็คือเป็นตราปั๊มการบ้าน ถ้าใครเคยเห็นนะครับเวลาที่ครูปั๊มงานให้นักเรียนใช่ไหมครับอ่าอย่างเช่นคำว่าตรวจแล้วหรือว่ามีการบ้านอะไรเนี่ยคุณครูเขาก็จะปั๊มให้ อ่านี่แหละก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมานะครับมันเกิดขึ้นมาตามธรรมชาติเองไม่ได้ต่อมาก็คือเครื่องปริ้นนะครับเครื่องปริ้นหรือเครื่องถ่ายเอกสารอ่าก็ถือว่าเป็นงานพิมพ์เหมือนกันเพราะว่ามันเกิดจากอ่าการมีหมึกนะครับหมึกแล้วก็ปล่อยออกมาแล้วก็พิมพ์ไปลงบนกระดาษนั่นเองต่อมาก็คือเป็นเหรียญนะครับอ่าซึ่งลวดลายของเหรียญเนี่ยมันก็จะเกิดจากการพิมพ์มีแม่พิมพ์นะครับเป็นตัวบล็อกเขาเรียกว่าเป็นตัวแม่พิมพ์ของเหรียญเนี่ยพอเวลาที่เขาเทอ่าเทเงินเทโลหะอะไรลงไปตามแม่พิมพ์นั้นมันก็จะเกิดเป็นเหรียญแบบนี้นะครับต่อมาคือไม้ไอติมเอ่ยฝาขวดเอ่ยหรือว่าเศษวัสดุเหลือใช้เราก็สามารถนำมาใช้เป็นแม่พิมพ์ได้นะครับอ่าอย่างเช่นเราจะใช้เชือกเก่าๆมาทาสีแล้วก็เอามาแปะลงบนกระดาษนะครับก็ใช้ได้เช่นเดียวกัน อ่ะต่อมาคราวนี้เรามาดูตัวอย่างของการพิมพ์ภาพโดยแม่พิมพ์ธรรมชาติกันบ้าง อย่างภาพนี้เขาก็จะใช้เป็นข้าวโพดเนาะนะครับ แล้วก็ทาสีต่างๆ แล้วก็กลิ้งไปกลิ้งมาก็เกิดเป็นภาพพิมพ์ดังภาพนี้นะครับ ก็สวยงามมาก ภาพนี้ก็จะใช้เป็น กล้วยนะครับ ใบอาจจะใช้เป็นก้านกล้วยเนาะ แล้วก็ใช้เป็น ใบไม้มาทาสีแล้วก็แปะพิมพ์ภาพลงไปก็จะเกิดเป็นภาพแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับเรามาดูตัวอย่างการพิมพ์ภาพแม่พิมพ์ที่มนุษย์สร้างขึ้นกันบ้างอ่าอย่างนี้เขาใช้อะไรครับ ใช้ส้อมอืมเห็นไหมเป็นเส้นๆนะครับ สวยงามมาก แล้วก็มีการใช้พู่กันตกแต่งเล็กน้อยอะไรก็ว่าไปนะครับ แต่ว่าถ้าใช้พู่กันไปวาดเป็นรูปเลยเนี่ยอันนั้นไม่เรียกว่างานพิมพ์ภาพนะครับอ่างานพิมพ์ภาพจะต้องมีการใช้วัสดุ ทาสีแล้วก็แปะพิมพ์ภาพลงไปนะครับอ่ะอย่างนี้เขาทำเป็นรูปดอกไม้เห็นไหมสวยมากเลยนะครับ นักเรียน ก็ใช้เป็นส้อมของเรานี่แหละ แล้วก็ใช้พู่กันในการตกแต่งเพิ่มเติมได้นะครับอ่าประมาณนี้โอเคครับสำหรับเนื้อหาของเราชั้นป .สี่ ในวันนี้ก็หมดลงแต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับสำหรับอาทิตย์หน้าคุณครูอยากให้นักเรียนเนี่ยเตรียมวัสดุอุปกรณ์ไว้รอคุณครูเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะเริ่มมาลงมือปฏิบัติกันนะครับซึ่งวัสดุก็จะมีสีโปสเตอร์นะครับที่สำคัญมากเลยแล้วก็ แม่พิมพ์ทั้งจากธรรมชาติแล้วก็จากมนุษย์สร้างขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นใบไม้ไม่ว่าจะเป็นส้อมเป็นฝาขวดไม้ไอศครีมเป็นเชือกเก่าๆอะไรก็ได้นะครับหรือมือกับนิ้วมือของเราก็ใช้เป็นแม่พิมพ์ได้เช่นเดียวกันโอเคครับสำหรับวันนี้นะฮะของเราก็หมดลงแต่เพียงเท่านี้ครูแคนขอตัวลาไปก่อนนะครับนักเรียนก็อย่าลืมกลับไปทบทวนความรู้เดิมกันด้วยนะโอเคครับวันนี้คุณครูแคนลาไปก่อนแล้วครับไว้เจอกันใหม่นะครับเด็กๆสวัสดีครับบ๊ายบาย